ด้วยเมตตาอย่าเดียดฉันนกขุนทองยังอ่อนประชาสัมพันธ์ พูดไม่หวานขานไม่เพราะต้องกราบขออภัย สิ่งไหนดีเราก็ว่าดี สิ่งไหนดีเราก็เก็บ สิ่งไหนไม่ดีเราก็กบ นะแม่นะ บุญฟังเขาบอกว่าบุญฟังจะเข้าทางหู บุญดูจะเข้าทางตา บุญภาวนาจะเข้าทางลมหายใจ บุญให้จะเข้าทางฝ่ามือ มือที่หงายแล้วกำหรือจะสู้มือที่เราคว่ำแล้วแบออก มือที่หงายแล้วกำจะมีแต่ความช้ำชอก มือใดใครก็ช่างถ้าคว่ำแล้วแบออกจะมีแต่ความชื่นใจ เพราะว่าเป็นผู้ให้ ฉะนั้นวันนี้เราได้มาสร้างบุญสร้างกุศล ผลบุญกันแล้ว ผลของทานบันดาลให้ร่ำรวย ผลศีลช่วยสวยสะจะภูมิฐาน ภาวนาจะฉลาดไม่ขาดวานทั้งสามฐานควรกระทำประจำใจ ถ้าทำได้ทั้งสามนี้เป็นดีเลิศ แสนประเสริฐยิ่งมนุษย์สุดเสกสรร จะร่ำรวยสวยฉลาดมหัศจรรย์พระทรงทันตัดไว้อย่าหูเบาระวังตกนะลูก ใกล้จะจบแล้ว ก็ขอให้อยู่ดีมีดีขอให้มีโชค ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย นอนหลับฝันดีมีตังใช้ ทำอะไรเจริญเจริญกันทุกคนนะ เราให้แบบก๊อตอาบคอนบุรี <laughs> จะให้แบบยุ้ยญาติเยอะก็ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีขอให้รวยขอให้รวย ให้แบบยุ้ยญาติเยอะ จะให้แบบไผ่พงศธรก็อยู่ดีมีแหงอยู่แดงมีดีเด้อครับพี่น้อง ไผ่พงศธรก็ให้แบบนี้ จะให้แบบนกขุนทองก็ขอให้ร่ำให้รวยรวยล้นรวยเหลือ รวยแบบพร่ำเพรื่อรวยแบบเรื้อรังรวยรักษาไม่หายรวยคนข้างๆรำคาญ พรมีหลายอย่าง พรไหนดี พรไหนเลิศ พรไหนประเสริฐจงบังเกิดกับทุกคนทุกท่านนะที่มาร่วมงาน ขอกราบอารัธนาคุณพระพุทธสุดเลิศประเสริฐล้ำ ขอกราบอารัธนาคุณพระธรรมอำนวยช่วยรักษา คุณพระสงฆ์ผู้ทรงศีลอภิญญาจงลงมาปกปักขจัดภัย ก็ขออนุโมทนาสาธุการยังไงก็ท่านจะเดินทางไปใครจะเดินทางกลับ ระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนกันสักนิดหนึ่ง เพราะว่าทางวัดทางคณะกรรมการเป็นห่วง ขับรถดีนั่งสบาย ขับร้ายตายแน่ ขับแย่รถพัง ขับระวังปลอดภัย ขับไวลงคู ขับไม่ดูลงคลอง ขับไม่มองขึ้นเกาะ ขับไม่บอกหัวขาด ขับประมาทเป็นผี ขับไม่ดีชนระเบิด ขับประเสริฐอยู่เย็น ขับไม่เป็นอย่าขับ เดี๋ยวชีวาแวบมันจะมาแปะปิ้ง บางคนขับรถเร็วเขาก็หาว่าเราไปกินยาบ้า เวลาเราขับรถช้าๆมันก็หาว่าขับหมาไม่แดก มันไม่เหมือนกัน ยังไงก็ระมัดระวัง อย่าประมาทเยปมัตตายะถามตาคนประมาทเหมือนคนตาย อัปปมัตตานะมียันติผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย ฉะนั้นอย่าประมาท วันนี้ถือว่าเราได้มาสะสมบ่มบุญกันแล้ว